เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota corolla ครับ Toyota ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงางาม ภายในเบาะหนังสภาพดีครับ ไม่ขาด เบาะด้านหน้ามีขาดครับ ด้านหลังไม่ขาดครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ครับ สวยๆ สีสวยครับ ก็ไปหุ้มเบาะหน่อยก็สวย หุ้มก็หลักพันเท่านั้นเอง หุ้มทั้งคันก็หลักพันครับ ภายนอกสีสวยแล้วครับ เงาฉ่ำตามรูปเลย เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊สนะครับ คันนี้ไม่เคยแก๊ส เป็นรถบ้านครับ รถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ ไม่เคยแก๊ส กับราคาสุดคุ้มครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เอาไปใช้กันอีกยาว รุ่นนี้อึดทนแน่นอน เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างก็ยังดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง มีเล่มทะเบียนครบนะครับ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี พร้อมกุญแจรีโมทให้ด้วย กุญแจรีโมทกระจกใช้ได้นะครับ ก็ลองไปเช็คเอาหน่อยนะครับ กุญแจรีโมทกระจก ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ